เลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติก็ย้ำนะคะว่ารูปแบบหาทางออกประเทศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นไปไม่ได้พร้อมกับแนะนำให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุยกับนายสุเทพให้ชัดเจนก่อนเดินสายคุยกับฝ่ายอื่นค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือ นปช.เห็นว่าการออกมาเสนอรูปแบบหาทางออกประเทศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยการเดินสายพูดคุยกับกลุ่มต่างๆไม่ใช่เรื่องใหม่โดยก่อนหน้านี้มีหลายฝ่ายออกมาเสนอแนวทางเช่นเดียวกันมาแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดยยืนยันนะคะว่าแนวทางของนายอภิสิทธิ์ไม่สามารถหาทางออกให้กับประเทศได้พร้อมกับแนะนำหากนายอภิสิทธิ์ตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหาบ้านเมืองควรหารือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยเดินหน้าพูดคุยกับฝ่ายอื่นๆค่ะ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าหากยึดแนวทางที่นายอภิสิทธิ์เสนอไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เรื่องดังกล่าวจะเงียบหายไปเป็นเพียงการฉวยโอกาสทางการเมืองของคนกลุ่มเดียวกันทั้งพรรคประชาธิปัตย์และม็อบประชาธิปัตย์ที่ร่วมกันเล่นละครตบตาคนดูซึ่งคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่เชื่อแน่นอนค่ะ เลขาธิการนปช.เห็นว่าสิ่งที่นายอภิสิทธิ์กำลังทำเป็นความพยายามใช้วาทกรรมเล่นละครการเมืองโดยมีชื่อเรื่องว่าอภิสิทธิ์ศรีธนญชัยค่ะ
สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังทำเนี่ย ผมไม่ได้มองในแง่ร้ายนะครับ แต่ผมมองผมมองโลกจากความเป็นจริง ว่า เป็นความพยายาม ที่จะใช้วาทกรรมใช้ท่วงทำนองใช้ลีลา ซึ่งเชื่อกันเอาเองว่าถูกตาต้องใจคนไทย มาเพื่อแสดง บทพระเอกทางการเมืองเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้วิธีการอย่างนี้ ทั้งทั้งที่เบื้องหลังไปรู้เห็นเป็นใจกับสุเทพเทือกสุบรรณ คุณอภิสิทธิ์จะเป็นพระเอกได้เรื่องเดียว ชื่อเรื่อง อภิสิทธิ์ธนญชัย ไม่สามารถจะเป็นเรื่องอื่นได้
ส่วนที่ตนเองเสนอแนวทางออกให้กับประเทศโดยสรุปทุกพรรคการเมืองต้องร่วมกันประกาศสัตยาบันสนับสนุนการเลือกตั้งหากพรรคใดที่ไม่ร่วมลงสัตยาบันก็ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง หลังจากการเลือกตั้งแล้วต้องตั้งคณะรัฐมนตรีชุดพิเศษที่มาจากทุกฝ่ายขณะที่สภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่เดินหน้าสร้างกระบวนการปฏิรูปประเทศภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีจากนั้นยุบสภาจัดการเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ส่วนพรรคการเมืองที่สนับสนุนปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ก็ควรประกาศตัวออกจากการเมืองอย่างเปิดเผย เพื่อให้สังคมเกิดความชัดเจน โดยเชื่อว่าจะแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองได้ค่ะ